อันนี้ก็จะมาสรุปเรื่องทั้งหมดนะครับ อันสรุปอันนี้นะครับผมทำเพิ่มเติมนะครับตอนแรกทำซีดีเสร็จไปแล้วนะครับ แต่ว่า มาเห็นว่าควรจะสรุปให้ด้วยนะครับว่า ท่านจะได้อะไรจากซีรีส์ทั้ง3ซีรีส์นี้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีรีส์สุดท้ายนะครับ ผมจึงมารื้อทำใหม่แล้วก็ ทำใหม่แล้วก็จะ จัดส่งให้ท่าน ไปใหม่นะครับตอนแรกตั้งใจว่าจะส่งตั้งแต่ครั้งที่แล้วละแต่ว่า ไม่ได้มีเพิ่มเติมนี้กลัวว่าจะไม่เข้าใจจุดประสงค์นะครับ การ ดูเซตนะครับ ดูเซตนี้จะเห็นว่า จากทฤษฎีคลื่นของเอเลียตนะครับถ้าคนที่ดูเป็นนะครับตรงนี้จะเป็น wave ที่1นะครับของดัชนีนี่พักตัวเป็น2แล้วก็ยิง3ขึ้นไปนะครับแล้วก็แกว่งตัว2ปีนะครับ พักฐาน จบ wave ที่4กำลังจะไต่ตัวขึ้นเป็น wave ที่5รู้ได้ไงว่าเป็น wave ที่5นะครับ ก็จากปริมาณ volume ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ ในทฤษฎีบอกว่า คลื่นที่3จะเป็นคลื่นที่มีปริมาณการซื้อขายที่มากที่สุดนะครับซึ่งมันก็จริงนะครับตรงนี้เนี่ย มี volume ที่ มากนะครับระดับ 5-6 หมื่นล้านนะครับแต่ว่า wave ที่5เนี่ยจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ wave ที่3นะครับ จะไม่มากกว่านะครับดังนั้น แต่ว่า volume เนี่ยมันจะต้องมากกว่าระดับประมาณ 20,000 ล้านนะครับโดยเฉลี่ย ก็จะเป็น wave ที่5ไต่ตัวขึ้นไป นะครับ ซีรีส์ชุดนี้เนี่ย จะเป็นพิจารณารายละเอียดปลีกย่อยนะครับ แต่ว่าชุดที่1เนี่ยจะเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติในการเข้าซื้อหุ้นนะครับเวลาเข้าซื้อก็ต้อง พิจารณาจาก RSI น้อยกว่า30ราคาหลุดกรอบ Bollinger มาจะเป็นจุดที่น่าซื้อ นะครับเวลาขายก็ถ้าทะลุเกิน70 RSI เกิน70ราคาทะลุกรอบ Bollinger บนเนี่ยเป็นจุดที่น่าขาย แต่ ทั้งสองอย่างนี้มีอะไรต้องเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็จะมี อยู่ในซีรีส์ที่3ที่ผ่านมาที่ท่านได้ศึกษามาแล้วนะครับแล้วก็ ซีรีส์ที่2เนี่ยก็จะมี วิธีการติดตามราคาหุ้นนะครับว่าซื้อขาย จะเข้าซื้อหรือขายยังไงนะครับจะดูมีวิธีการ รายละเอียดเข้าไปอีกจากเพิ่มเติมจากซีรีส์ชุดแรกนะครับ ถ้ามองจาก เซตตรงนี้นะครับแล้วก็ volume ปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มมากขึ้นถ้าตรงนี้เป็น wave ที่5เนี่ย ถ้าดูจากกราฟนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่ wave ที่1เป็นคลื่นที่1ของ wave ที่5นะครับซึ่ง เป้าหมายก็จะเป็นประมาณ900กว่าจุดนะครับแต่ว่า จะ confirm ก็ต่อเมื่อดัชนีผ่าน800ไปได้ก่อนนะครับถ้าผ่าน800ไปได้เพราะปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นแบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่ดัชนีจะไต่ขึ้นไประดับ900กว่าจุดได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย เราต้องติดตามดูก่อนนะครับมาดู pattern หลังจากจบตรงนี้ก่อน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับปริมาณการซื้อขายจะลดลงไหมนะครับแล้วก็จะปรับตัวไปถึงไหนนะครับ อันนี้เนี่ย เป็นการพิจารณาจาก volume นะครับซึ่งเรา ได้เรียนรู้เพิ่มเติมมานะครับนี้สิ่งที่ได้ต่อจาก การพิจารณาแต่ละจุดแล้วก็การพิจารณาจาก volume การซื้อขายนะครับแล้วก็ การเข้าซื้อหุ้นที่พื้นฐานไม่ดีเนี่ย หรือเล่นหุ้นปั่นเนี่ย เรามีการพิจารณาอย่างไรนอกจากการเข้าซื้อแบบในซีรีส์ชุดที่1ไปแล้วก็คือ RSI ต่ำกว่า30และราคาทะลุกรอบ Bollinger เนี่ย มีวิธีการพิจารณาอย่างอื่นอีกไหมนะครับสิ่งที่ได้เพิ่มเติมจากอันนี้ก็คือ การดูปริมาณการซื้อขาย นะครับ ที่ เวลาที่หุ้นขึ้นเนี่ยพร้อมปริมาณการซื้อขายที่มากขึ้น volume มากขึ้นเนี่ย การพักตัวลง volume หายอย่างนั้นเป็นทิศทางที่ยังเป็นบวกต่อนะครับจะมีโอกาสที่จะ แรลลี่ต่อขึ้นไปต่อได้นะครับแล้วก็ การเข้าซื้อเนี่ย นะครับกับหุ้นพื้นฐานไม่ดีหรือหุ้นปั่นเนี่ยเราควรรอให้ครบ นับให้ครบ5คลื่นก่อน นะครับ แล้วจึงเข้าซื้อ นะครับแบบนี้จะปลอดภัยหรือว่าเราจะเล่นเป็นคลื่นย่อยๆของเขาก็ได้แต่ต้องรู้จักธรรมชาติของเขานะครับ แล้วก็แต่ละจุดเนี่ย จะมี จุดที่เข้าซื้อบริเวณนี้นะครับเกิดภาวะ นะครับที่เรียกว่า divergence นะครับนอกจาก RSI ต่ำกว่า30แล้วถ้าเกิดเราเห็นภาวะ divergence ในเครื่องมือคือ MACD histogram เนี่ย เราก็จะค่อนข้างทำให้มั่นใจมากขึ้นว่าราคาจะไม่ลงไปกว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ การเกิดภาวะ divergence หรือ convergence เนี่ย มันจะต้องเกิดมันมักจะเกิดนะครับในคลื่นที่5ครับ แล้วก็ indicator ในช่วงที่ติดกันเนี่ยแท่งเทียนแท่ง indicator เนี่ยที่ติดกันเนี่ย จะเป็นตัวบอกนะครับอย่างตรงนี้นะครับ ราคาได้ ไหลลงมานะครับทำจุดต่ำสุดใหม่แต่ว่า indicator ไม่ทำนะครับมันจึงเกิดการยกตัวขึ้นไป นะครับ แล้วก็ลงมาอีกที จากจุดนี้เทียบกับจุดนี้นะครับราคาได้ทำ new low แต่ว่า indicator ไม่ low ด้วย นะครับ แบบนี้ก็ เกิดภาวะ divergence นะครับ แล้วก็ มันเข้ากับเงื่อนไข RSI ต่ำกว่า30ด้วยใครซื้อที่จุดนี้ป่านนี้ได้กำไรประมาณเกือบ3เท่าแล้วนะครับ แล้วก็ การพิจารณา เข้าซื้อหุ้นนะครับอย่างตัวอย่าง Globlex เนี่ย ที่มีคนถามในเว็บนะครับแล้วก็ เป็นราคาหลุดกรอบ Bollinger RSI ต่ำกว่า30เนี่ยน่าจะเข้าซื้อหรือยังนะครับการพิจารณาเพิ่มเติมก็คือว่าถ้าเราดูว่า volume หรือปริมาณการซื้อขายที่มันมากขึ้น จากเดิมเนี่ย แต่หุ้นลงหนักๆแบบนี้เนี่ย เราควรพิจารณา ดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าซื้อนะครับ แล้วจะหยุดเมื่อไหร่เนี่ย indicator จะเป็นตัวบอกเองนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ นอกจาก indicator แล้วเราก็ต้องมาดู สัญญาณต่างๆโดยใช้ time frame ต่างๆมัน60นาที30นาที5นาทีว่าเราเจออะไรไหมนะครับเพราะมันอยู่ที่จุดที่ น่าจะเข้าซื้อได้แล้วแต่ จะต้องพิจารณาเนื่องจาก volume มันเยอะมากๆแบบนี้เนี่ยต้องหยุดออกมาดูก่อนนะครับ และการกลับตัวตรงนี้เนี่ยที่กลับตัวขึ้นมาได้เนี่ยมันมีสัญญาณ indicator บอกนะครับจากที่ ได้พูดให้ฟังไปแล้วนะครับ แล้วตัวอย่าง SC ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่า ราคาหุ้นได้เพิ่มขึ้นนะครับ พร้อมกับ volume ที่เพิ่มมากขึ้นด้วย เวลาปรับตัวลดลงเนี่ย volume หายนะครับเวลาดีดขึ้นไป volume เยอะแบบนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าการพิจารณา หุ้นที่จะแรลลี่ขึ้นไปได้ต่อไปเนี่ยจะต้องพิจารณาจากตรงนี้นะครับและนอกเหนือจากนั้น เราต้องนับคลื่นด้วยนะครับเราต้องดูให้เป็นว่ามันจะเป็นภาวะไหนนะครับถ้าต่อตัวขึ้นไป3คลื่นแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็น คลื่น B ในกรอบระยะยาวนะครับ แล้วก็จะ มีการโปรยตัวลงมาอีกก็ได้นะครับแต่ถ้าขึ้นไปครบ5คลื่น ก็อาจจะขึ้นใครขึ้นใหม่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พิจารณาต่อไป ในซีรีส์ต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะครับที่ผมจะไม่สอนแล้วแต่ว่าจะเป็นการสอนส่วนตัวในเรื่องของทฤษฎีคลื่นของเอเลียสนะครับถ้าใครสนใจเนี่ย ก็มานั่งคุยกันได้มาเรียนกันก็ได้นะครับว่าผมยินดีสอนให้ก็บอกให้ นะครับถ้าท่านที่ยังไม่ทราบว่าจะไปเริ่มต้นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตัวอย่าง IC ครับเวลาที่ท่านเห็นหุ้นปั่นนะครับแล้วก็ ดูนะครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยที่มัน เดินไปได้เรื่อยๆเนี่ยก็ ทำให้เราโฮหุ้นไว้ได้นะครับจนกระทั่งมันครบ5คลื่นเนี่ย ถ้าท่านไม่ขายเกิดอะไรขึ้นนะครับดูนะครับเวลาเล่นหุ้นปั่น อย่าชะล่าใจนะครับถึงจุดหนึ่งเราต้องออกแล้วนะครับอย่าปล่อยไปเรื่อยๆเห็นไหมครับว่า เวลามันมีปัญหาปุ๊บเนี่ย มันครบคลื่นแล้วเนี่ยเวลาทิ้งของราคาเนี่ย ท่านไม่ต้อง เสียดายเลยออกเลยครับออกก็ต้องออกไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าไปเล่นหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานหรือหุ้นปั่นเนี่ย ดูนะครับว่าRSIตัดลงมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องรีบเททิ้งไปเลยนะครับ การพิจารณาตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูตอนที่มันยังขึ้นไปถึง7ระดับ7บาทได้นะครับดูครับว่า เวลาปรับตัวลงเลยครับคือ volume หายไปเห็นไหมครับ ช่วงนี้ที่ปรับตัวครับ volume หายนะครับ นี่ครับเวลาดีดขึ้นไป volume เพิ่มเวลาดีดขึ้นไป volume เพิ่มนะครับ แบบนี้ ก็เป็นตัวพิจารณาที่ดีเหมือนกันนะครับถึงแม้จะเป็นหุ้นปั่นก็ตามนะครับ แล้วก็มาดูเซตนะครับ สัญญาณต่างๆเวลา เซตจะลงนะครับก็จะตะโกนบอกเราตลอดเหมือนกันนะครับว่านี่ครับเกิดภาวะ divergence นะครับ ดัชนีทำ new high ขึ้นไปนะครับแต่ว่า indicator ไม่ high เห็นไหมครับ มันจะเกิดขึ้นในคลื่นที่5ของชุดของตัวมันนะครับในสัญญาณ เนี่ยสัญญาณ60นาทีจะเห็น นะครับหรือว่า30นาที15นาทีจะเห็น ถ้าเราสามารถย่อยคลื่นให้เป็น1 2 3 4 5ได้นะครับมันจะเกิดภาวะ divergence เนี่ยในคลื่นที่5นะครับในคลื่นที่5นะครับจำไว้นะครับ ในชุดนี้ตรงนี้เป็นชุดที่คลื่นที่1นะครับแล้วก็ดีดขึ้นไปเป็นคลื่นที่3นะครับพอคลื่นที่3มันก็จะมีชุดของมันคือ1 2 3 4แล้วก็5ขึ้นไปจะเห็นว่ามันจะเกิดสัญญาณ divergence ในคลื่นที่5อีกเห็นไหมครับ ของตัวมันเองของชุดมันเองนะครับ ว่าดัชนีทำ new high ขึ้นไปแต่ว่า indicator ไม่ high ที่เป็นความลับง่ายๆนะครับ RSI ก็เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน นะครับตรงนี้ผมถึงบอกให้ขายครับขายหุ้นออกให้หมดนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ การพิจารณาดู Divergence Convergence จะมีประโยชน์นะครับ นอกเหนือจากการที่ดูว่า RSI มากกว่า 70 ราคาทะลุกรอบบนแล้วเนี่ย มาเพิ่มเติมตัว MACD histogram นี้เข้าไปนะครับ เราใช้แทน MACD line นะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ ผมจะค่อยๆที่ผมค่อยๆสอนค่อยๆบอกทีละ step เพื่อให้ทุกท่านมีความรู้ จะค่อยๆรู้ ถ้าเกิดบอกทีเดียวเลยเนี่ย จะจำไม่ได้ครับ จะค่อยๆฝึกให้เป็นบทเรียนเป็นแบบเรียนไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ซีรีส์ที่3เนี่ย ผมว่ามันเหมือนกับคนให้ยาครบโดสแล้วนะครับ ถ้าท่านศึกษามาทั้งหมดแล้วเนี่ย จะพิจารณาได้แล้วครับ แล้วก็จะมี basic ที่แน่นขึ้นนะครับ จะมีวิธีการคิดที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีตัวช่วยที่ดีนะครับทำให้ท่านตัดสินใจที่ดีขึ้นครับ ผมว่าท่านจะหวังว่าจะประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ และถ้าเกิดมีข้อสงสัยจะติดขัดอะไรเนี่ย มาคุยกันได้นะครับ โทรมาปรึกษากันก็ได้ครับ ตอนนี้ผม ก็ต้อง ขอจบ ซีรีส์ที่ 3 ชุดนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ